ครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับรายการ เพลงนี้ฝากถึงใคร EP 4นะครับผมไม่ทราบว่าพี่สาวชื่ออะไรครับ
ชื่อวาเนโรบี้ครับ
วาเนโลปี้เหรอ มี
ใช่ครับ
อยู่แก๊งไหนไหมครับตอนนี้
อยู่แก๊งเบบี้แบร์ครับ
อืม มีเพลงใดสักเพลงหนึ่งอยากฝากถึงใครสักคนหนึ่งในประเทศนี้ไหมครับ
บักคนซั่วของไทม์ไทยครับเวอร์ชันไทม์ไทย
ครับอยากฝากให้ใครครับ
ฝากให้ฟุกรัชานมครับ
อืมทำไมถึงอยากฝากเพลงนี้ให้เขาครับ
เพราะเขาร้องทั้งวันทั้งคืนเลยครับเขาน่าจะชอบ
โอเคขอบคุณนะครับไม่ทราบว่าพี่ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อไซเบอร์ครับ
ไซเบอร์เหรอครับตอนนี้เป็นอาชีพอะไรอยู่ในประเทศนี้ครับ
เป็นช่างครับเป็นช่าง
ครับผมมีเพลงใดสักเพลงหนึ่งอยากฝากถึงใครสักคนหนึ่งในประเทศนี้ไหมครับ
อ่าฝากเพลงนี้ให้กับคนที่ผม เคยทำเขาเจ็บแล้วกัน
เพลงอะไรครับ
บักคน บักคนซั่ว
บักคนชั่วทำไมถึงอยากฝากเพลงนี้ให้เขาครับ
อ่า ผมรู้สึกผิดอะที่ผมทำไม่ดี ทำเหี้ยเขาอะ
โอเคได้ครับ
จนตอนนี้เขาหนีออกประเทศไปแล้วอะเชื่อว่า
โอ้โห
โอเคได้ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวฝากให้ครับ ไม่ทราบว่าพี่สาวชื่ออะไรครับ
ชื่อคาร่าครับ
ตอนนี้เป็นอาชีพอะไรครับ
เป็นช่างครับ
มีเพลงใดสักเพลงหนึ่งอยากฝากถึงใครสักคนหนึ่งในประเทศนี้ไหมครับ
มีครับ
เพลงอะไรดีครับ
ความลับ
ความลับเหรอให้ใครครับ
ใช่ครับ ให้ใครสักคนหนึ่ง ขอไม่บอกละกัน
แล้วทำไมถึงอยากฝากเพลงนี้ให้เขาครับ
ทำไมถึงอยากฝาก ก็เพราะว่ามันเป็นความลับที่เราต้องรู้กันแค่สองคนครับ
โอเคได้ครับขอบคุณครับ
ชื่อเขียวครับ
ชื่อเขียวเหรอครับมีเพลงใดสักเพลงหนึ่งอยากฝากให้ใครสักคนหนึ่งในประเทศนี้ไหมครับ
เพลงดีอยู่แล้วครับ
ฝากให้ใครครับ
ฝากให้ เขามาเห็นก็น่าจะรู้แหละว่าฝากให้ใคร ไม่บอกชื่อ
อ่า ทำไมถึงอยากฝากเพลงนี้ให้เขาครับ
ก็อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแบบนี้ก็คิดว่าดีอยู่แล้วครับ ไม่อยาก มีอะไรที่มากกว่านี้กลัว จะมีเรื่องที่ ไม่สบายใจกัน
โอเคได้ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับพี่สาวชื่ออะไรครับผม
ชื่อมารวยครับ
ครับผมมีเพลงใดสักเพลงหนึ่งอยากฝากให้ใครสักคนหนึ่งในประเทศนี้ไหมครับ
อยากฝากให้น้องสาวครับช่างคาร่า
อืมเป็นเพลงใดครับ
เพลงนิโคตินครับ
ทำไมถึงอยากฝากให้น้องสาวคนนี้ครับ
ช่วงนี้น้องจะหม่นหม่นหน่อยก็เลยอยากจะฝากเพลงนี้ให้น้อง
อืมได้ครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าพี่สาวชื่ออะไรครับ
ชื่ออิมเอมครับ อีกชื่อคือกะทิค่ะ
ครับผม มีเพลงใดสักเพลงหนึ่งอยากฝากให้ใครสักคนหนึ่งในประเทศนี้ไหมครับ
อืม เอาเพลงอันนี้ก็ได้ค่ะ ไออะไรวะ ขอให้เธอใจดีค่ะ
อยากฝากให้ใครครับ
<laughs> ให้แฟนหนูเองค่ะ
พอจะบอกได้ไหมว่าชื่ออะไรเอ่ย
หมูหยองเอทไฮเซนค่ะ
ทำไมถึงอยากฝากเพลงนี้ให้เขาครับ
เขาชอบดุหนูอะหนูอยากให้เขาใจดีกับหนูบ้างอะ
ชื่อกาเลนไทยค่ะเป็นนักข่าวของ Berlin ครับ
ครับผมไม่ทราบว่ามีเพลงใดสักเพลงหนึ่งอยากฝากให้ใครสักคนหนึ่งในประเทศนี้ไหมครับ
อืมมีครับมีอยากฝากหลายๆคนเลยคือลูกครับ
ครับผมเพลงอะไรอยากฝากให้ลูกครับ
อยาก ค่าน้ำนมครับ
ค่าน้ำนมเหรอครับทำไมถึงอยากฝากเพลงนี้ให้ลูกๆครับ
ใช่ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ลูกๆไม่รักเลยลูกๆไม่คิดถึงไม่อะไรเลยก็รู้สึกน้อยใจลูกๆนิดนึงครับก็เลยอยากฝากค่าน้ำนมให้ลูกๆฟังสักนิดนึง
ชื่อโพนี่ค่ะ
มีเพลงใดสักเพลงหนึ่งอยากฝากให้ใครสักคนหนึ่งในประเทศนี้ไหมครับ
อืเพลง ดาวหางฮันเลค่ะ
ครับอยากฝากให้ใครครับ
ให้เรามา Everett ค่ะ
ทำไมถึงอยากฝากเพลงนี้ให้เขาครับ
เพราะว่ามันเป็นเพลงที่แบบมีความหมายดีๆอะค่ะซ่อนอยู่ในนั้น
ชื่ออลิสค่ะ
มีเพลงใดสักเพลงหนึ่งอยากฝากให้ใครสักคนหนึ่งในประเทศนี้ไหมครับ
อยากฝากให้ทุกคนเลยครับ
ฝากเพลงอะไรครับ
เปิดใจไม่เปิดตัวครับ
ทำไมถึงอยากฝากเพลงนี้ให้ทุกคนครับ
เรื่องนี้ก็หนาวแล้วครับอยากมีคนกอด
โอเคได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ชื่อหนวดครับหนวด Everett ครับ
ครับผมอันนี้เป็นประชาชนไหมครับ
เป็นประชาชนครับ
โอเคครับเป็นลูกของใครหรือเปล่า
<laughs> เป็นลูกของป๊าป๊าดีวาสครับ
มีเพลงใดสักเพลงหนึ่งอยากฝากให้ใครสักคนหนึ่งในประเทศนี้ไหมครับ
มีเพลงหนึ่งอยู่ในใจครับอยากฝากให้ป๊าป๊าดีวาสชื่อเพลงว่า Move On ครับ
<laughs> ทำไมถึงอยากฝากเพลงนี้ให้เขาครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ป๊าป๊าน่าจะมีคนในใจอยากจะให้ลอง move on ออกจากเขาหน่อยครับพอดีว่า ป๊าป๊าเศร้า
โอเคครับอ่ะสักท่อนได้ไหม
ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป ถ้าจะ move on สักคนต้องทอดถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้าก้มหน้าฝืนมันไว้
ชื่อเมอร์ค่ะเอสเมอร์
ครับผมอันนี้เป็นอาชีพอะไรในประเทศนี้อยู่ครับ
ตอนนี้เป็นนักเรียนช่างค่ะ
ครับผมอันนี้อยากมีเพลงใดสักเพลงหนึ่งอยากฝากให้ใครสักคนในประเทศนี้ไหมครับ
มีเพลงหนึ่งค่ะชื่อลืมเขาไป
ลืมเขาไปเลยเหรอครับผมฝากให้ใครครับ
ใช่ ฝากให้คนที่เคย เข้ามาหาแล้วก็จากไปแบบ ไม่มีการจากลาค่ะ
โอเคขอบคุณครับ